สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2565 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ 5 ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยควันหลงจากผลการแข่งขันในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากันก่อนเลย เมื่อทีมของเรายกพลบุกไปเยือนทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ท้ายที่สุดเราก็คว้าชัยชนะกลับออกมาได้อย่างงดงาม 1-0 จากประตูโทนของนาบีเกอีตาตั้งแต่ครึ่งเวลาแรกของการแข่งขันทำให้เรายังคงตามหลังทางแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ 1 แต้มขณะที่เหลือการแข่งขัน 4 นัดสุดท้ายของฤดูกาล ล่าสุดเยอร์เก้น คล็อปป์นายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเราก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจถึงความรู้สึกตื่นเต้นของเจ้าตัวหลังการแข่งขันในช่วงฤดูกาลนี้กำลังเคลื่อนเข้าสู่จุดไคลแม็กซ์แล้ว มันน่าตื่นเต้นมากๆเลยนะไม่ใช่เพราะว่าโอกาสที่เราอาจจะได้แชมป์บางรายการเพราะผมไม่เคยพูดแบบนั้นมาก่อนคล็อปป์กล่าว ขอยกตัวอย่างหากคุณนำหน้าอยู่ 5 คะแนนตอนเหลือ 4 เกมสุดท้ายผู้คนก็อาจจะบอกว่านี่ไงคุณตั้งตารอแชมป์ได้เลย แต่ในความเป็นจริงแล้วสำหรับเราไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรเราก็มองถึงแค่เกมต่อไปเราไม่ได้คิดไปไกลเกินกว่านั้นเลยหากใครมาบอกเราว่าการแข่งขันมันจบไปแล้วและคุณเชื่อแบบนั้นคุณก็คงมองข้ามช็อตใน4 เกมที่เหลือไปทันที ทว่าผมคงจะไม่โง่ที่จะทำแบบนั้นหรอกกับการจะมัวมาคิดถึงแต่2เรื่องในเวลาเดียวกันเมื่อเราจบการแข่งขันในแต่ละเกมสิ่งที่เราทำก็คือการวิเคราะห์ถึงสิ่งต่างๆในห้องแต่งตัวจากนั้นเราก็มาคุยกันถึงเกมกับบียาเลอัล เราจะมาดูกันว่าพวกเขาเล่นเป็นอย่างไรเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาพวกเขาแพ้2-1 และก็มีการพักผู้เล่นเหมือนกันเราจะต้องใส่ใจกับเรื่องนั้นนั่นแหละคือชีวิตของเรา เราตื่นเต้นผมรักทีมฟุตบอลทีมนี้และเราจะลงเล่นเกมหน้าให้ดีที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้เราอยู่ในสถานการณ์ที่ดีแต่เรายังเหลือเกมให้ลงเล่นกันอีกเยอะจากนี้ไปจนกระทั่งสิ้นสุดฤดูกาล ไม่ว่าสุดท้ายแล้วเราจะได้เข้าชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกหรือไม่แต่มันก็ยังมีเกมให้ลงเล่นอีกเยอะแน่นอนว่าการคว้าแชมป์ทุกรายการได้จะเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมแต่มันไม่ใช่งานง่ายเลย ไหนๆก็พูดถึงควันหลงจากผลการแข่งขันกับทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกันไปแล้ว ข่าวที่ 2 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูอีกหนึ่งสถิติเทพที่เกิดขึ้นจากผู้เล่นของเรากันบ้างดีกว่า เขาคนนั้นก็คืออลิซอน เบเกอร์นายด่านมือหนึ่งประจำทีมของเรานั่นเอง หลังชัยชนะเหนือทางสาลิกาดงแบบไม่เสียประตูเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานั้น ได้ทำให้เขาเก็บคลีนชีทเพิ่มขึ้นมาเป็นนัดที่ 20 ในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ นั่นทำให้อาริซอนยังคงนำหน้าทางเอเดซอนมือเก้าจอมหนึบของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในการแข่งขันแย่งชิงรางวัลถุงมือทองคำสำหรับผู้รักษาประตูที่เก็บคลีนชีทมากที่สุดในการแข่งขันซีซั่นนี้ ทางเพื่อนร่วมทีมชาติของเขาก็ช่วยให้ซิตี้ถล่มเอาชนะทางลีดส์ยูไนเต็ด 4-0 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเหมือนกัน นั่นทำให้เขาเก็บคลีนชีทเพิ่มขึ้นมาเป็น 19 เกม และยังคงตามหลังอาริซอนอยู่ 1 เกม ขณะเดียวกันนั่นก็ทำให้อาริซอนเองได้สร้างสถิติกลายมาเป็นผู้รักษาประตูคนแรกใน 5 ลีกใหญ่ของยุโรปที่เก็บคลีนชีทแตะหลัก 20 เกมได้สำเร็จในการแข่งขันฤดูกาลนี้อีกด้วย ทั้งนี้เขาใช้เวลาในการลงเฝ้าเสาเพียงแค่ 32 นัดเพื่อเก็บสถิติดังกล่าว ซึ่งนอกเหนือจากทางอาริซอนและเอเดซอนแล้ว คนอื่นๆที่ติดท็อปชาร์ตของ 5 ลีกใหญ่ยุโรปในเวลานี้ก็ประกอบไปด้วยอเล็กซ์ เลมิโนจากเรอัลโซเซียดัดที่ 18 คลีนชีท ไมค์เมยองของเอซีมิลาน 14 คลีนชีท ซาเมียฮันดานโนวิชจากอินเตอร์มิลาน 14 คลีนชีท และทีโบกูตัวของเรอัลมาดริดที่ 14 คลีนชีทเช่นเดียวกัน หากเรามาดูภาพรวมในการแข่งขันของลีกสูงสุดของทั่วโลกแล้ว ก็มีผู้รักษาประตูอีกแค่เพียง 3 คนเท่านั้น ที่เก็บคลีนชีทได้มากกว่าอลิซอนณเวลานี้ ได้แก่ทางลิคาโดเยเลสจูเนียจากทีมมินิซิพัลที่ 22 คลีนชีท ดาริโอซิวาจากทีมมาลาคาเตโกที่ 21 คลีนชีท ซึ่งทั้งสองคนนี้ลงเล่นในลีกของกัวเตมาลา ส่วนอีกคนก็คือมิเชลลังเกรักจากนาโกย่าแกรมปัสในเจลีกของญี่ปุ่นที่ 21 คลีนชีท เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 3 ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ กลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของทางเยอร์เก้น คล็อปป์นายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเรากันบ้างดีกว่า เมื่อสโมสรเพิ่งประกาศยืนยันการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขา พร้อมทีมงานยาวไปจนกระทั่งช่วงซัมเมอร์ในปี 2026 ซึ่งนี่ก็ถือเป็นข่าวดีที่สุดสำหรับสโมสรเหนือกว่าสิ่งอื่นใดทั้งนั้น ล่าสุดทางสตีเฟ่น เจอร์ราร์ดอดีตกัปตันทีมระดับตำนานของทีมเราที่ในตอนนี้รับหน้าที่เป็นกุนซือของทางแอสตันวิลล่าอยู่ ก็ออกมาสะท้อนความรู้สึกของเขาต่อเรื่องดังกล่าวในฐานะของเดอะค็อปคนหนึ่ง ผู้คนทั่วไปก็คงรู้ดีว่าความสัมพันธ์ของผมกับสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลนั้นมันเป็นเช่นไรกัน เจอราร์ดกล่าว ผมเป็นแฟนบอลของพวกเขาจะเว้นก็แต่เกมที่ทางแอสตันวิลล่าจะต้องเผชิญหน้ากับทางลิเวอร์พูลเท่านั้น ผมคิดว่าคล็อปสมควรจะได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่แล้ว และทีมงานของเขาเองก็สมควรที่จะได้รับการตกรางวัลด้วยเช่นเดียวกันสำหรับผลงานที่น่าทึ่งซึ่งพวกเขาทั้งหมดได้ทำเอาไว้ให้กับทีมมาจนถึงเวลานี้ เขาเป็นไอดอลที่ลิเวอร์พูลและผมก็คิดว่านั่นเป็นการเซ็นสัญญาที่สำคัญที่สุดของลิเวอร์พูลแล้วในช่วงที่ผ่านมาเลยนะ เพราะเขาเป็นคนที่ทำให้สโมสรมีความเป็นหนึ่งเดียวกัน และคอยบริหารจัดการในทุกๆเรื่อง ต้องไม่ลืมว่าเขาได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงทีมไปอย่างแท้จริง นั่นอาจจะเป็นสิ่งที่ผู้คนไม่ได้พูดถึงกัน เพราะเรามัวแต่หันไปโฟกัสแต่กับความสำเร็จในปัจจุบันที่เขานำมาสู่สโมสรของเรา แต่ในความเป็นจริงแล้ว หากเราย้อนกลับไปดูในปีแรกของเขากับสโมสร ตอนที่เขาเข้ามาคุมทีมในเดือนตุลาคมปี 2015 ผมคิดว่าหากเราย้อนกลับไปดูผลการแข่งขัน และสถิติต่างๆของลิเวอร์พูลที่เกิดขึ้นในปีนั้น มันท้าทายเป็นอย่างมากเลยนะ คล็อปมีการเปลี่ยนแปลงนักเตะและทีมงานไปมากมายหลายคน เขาได้รับเวลาให้สร้างทีมขึ้นมา ซึ่งนั่นเป็นหนึ่งในปัจจัยที่มีความสำคัญที่ทำให้ท้ายที่สุดแล้ว เขาสามารถสร้างสรรค์สิ่งที่พิเศษขึ้นมาได้ ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูเรื่องราวของหนึ่งในนักเตะคนสำคัญที่สุดของเราเลยก็ว่าได้ กับทางเวอร์กิล ฟานไดค์ปะกหลังภูผาน้ำแข็ง เมื่อเขาย้ายจากทางนักบุญเซาท์แฮมป์ตันมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์เมื่อเดือนมกราคมในปี 2018 ด้วยค่าตัวสถิติโลกของกองหลังณเวลานั้นที่ 75 ล้านปอนด์ก่อนที่จะถูกทางแฮร์รี่แม็กไกวร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำลายสถิติไปในเวลาต่อมา อย่างไรก็ตามล่าสุดทางชาลีออสติน อดีตเพื่อนร่วมทีมเซาท์แฮมป์ตันของทางฟานไดค์ก็ได้ออกมาเปิดเผยความจริงที่น่าเจ็บใจอย่างยิ่งยวดสำหรับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เมื่อทางฟานไดค์เป็นคนเล่าให้กับทางออสตินฟังเองเลยว่าเคยเกือบได้ย้ายไปอยู่กับทางเรดเดวิลแล้ว แต่เขาถูกเมินเพราะทางนั้นหันไปเลือกทางวิกเตอร์ลินเดเลิฟแทน จนสุดท้ายทำให้ฟานไดค์ได้ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลในอีก 6 เดือนให้หลัง เรานั่งอยู่ที่ม้านั่งสำรองในเกมเจอกับเชลซี และผมก็หันไปถามเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมบอกว่าเรื่องที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดติดต่อเข้ามาหานายนั้นมันเท็จจริงแค่ไหนกัน ออสตินกล่าว เขาได้บอกกับผมกลับมาว่า รู้อะไรไหมชาลี มันเป็นการเลือกระหว่างตัวผมกับวิกเตอร์ลินเดเลิฟ และพวกเขาก็เลือกเซ็นสัญญากับลินเดเลิฟ เมื่อได้ยินคำตอบมาเช่นนั้น ผมเองก็ถึงกับประหลาดใจอย่างยิ่งเลย มันก็เหมือนกับที่พวกคุณคงรู้สึกอยู่ในเวลานี้นั่นแหละ เห็นได้ชัดเลยว่าเขาพร้อมที่จะย้ายไปลงเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นั้น แต่พวกเขากลับเลือกเซ็นสัญญากับลินเดเลิฟแทน เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแผงกองกลางกันบ้าง ในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาหนึ่งในนักเตะที่ตกเป็นข่าวลือหนาหูกับลิเวอร์พูลของเรามากที่สุดเลยก็คือออเรลิย็อง ชูอาเมนี่มิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศสจากสโมสร RS โมนาโก เมื่อมันมีรายงานข่าวออกมาว่าเจ้าตัวเองอยากจะย้ายมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์เพราะเขารู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากกับแผนงานการทำทีมของทางเยอร์เก้น คล็อปป์ณเวลานี้กับสโมสรชื่อดังจากลุ่มแม่น้ำเมอร์ซีไซด์ ขณะเดียวกันทางโมนาโกเองก็ไม่คิดจะขวางทางการย้ายทีมของนักเตะด้วยและได้ตั้งค่าตัวในเบื้องต้นสำหรับการปล่อยตัวเขาออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ที่ตัวเลข 67 ล้านปอนด์ด้วยกัน ล่าสุดดูเหมือนว่าเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่เพียงแค่เสียงลือเสียงเล่าอ้างอีกต่อไปแล้วเมื่อทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็ได้ออกมายืนยันประเด็นนี้ผ่านทางช่อง YouTube ของตัวเขาเอง ผมได้รับการบอกกล่าวมาว่ามันมีความสนใจอย่างจริงจังจากสโมสรในพรีเมียร์ลีกนะโรมาโนกล่าว เราจะต้องจับตาดูทางลิเวอร์พูลให้ดีและจับตาดูทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกด้วยนะ มันมีโอกาสสูงมากๆที่เขาจะเซ็นสัญญาย้ายมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกและพวกเขาก็จับตาดูเขาอยู่อย่างจริงจังด้วยนั่นคือข้อมูลทั้งหมดที่เรารับทราบมาณเวลานี้เกี่ยวกับดีลของชูอาเมนี แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ